ในโลกที่วุ่นวายสับสน แสงแห่งรักส่องนำทาง ฉัน จิตหนึ่งเดียวกับสรรพสิ่ง เมตตาหลั่งไหลไม่สิ้นสุด I am God, I am love, I am light เชื่อมโยงทุกชีวิตไว้ด้วยกัน
ครับสวัสดีครับพี่ทิพย์ครับผม อ่าคำถามแรกเนาะเกี่ยวกับ วิญญาณสัมภเวสีวิญญาณสิ่งลบๆที่วิ่งเข้ามาหาเรา ก็ เราชอบพอสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ไหนแล้วก็เชิญกำลังมาได้เลย นะฮะองค์ไหนที่เด่นเรื่องแสงเยอะๆนะครับท่านเมตาตรอนเนี้ยเทพเจ้าแห่งแสง ก็คือ ท่านเมตาตรอน นะเทพเจ้าแห่งแสงก็ นั่นแหละก็คือพระศรีอานนั่นแหละ พระอาจารย์จี้กง หรือหลายๆคน ที่มีกำลังแสงเมื่อเราเอ่ยปาก หรือแสงของพระเจ้าสูงสุดก็ได้ นะครับ คือให้ไม่มีวันหมด แล้วเราก็เป็นแสงเองถ้ารู้สึกว่าเป็นพระเจ้าเองพระเจ้าอยู่ในทุกเซลล์ อยู่ในทุกอากาศ เมื่อเราไม่ต้องแผ่แสงให้รู้สึกแค่ให้ ให้จนให้เขาเต็มไปเลย เพราะอย่างไรเบื้องลึกของวิญญาณทั้งหลาย ลึกๆเขาก็คือแสงของพระเจ้าเขาคือพระเจ้าเหมือนกัน เนาะแค่เขาก็ หลงลืมในการเล่นบทละครก็เท่านั้นเอง นะครับให้เขาตื่นตื่นเหมือนเรานี่แหละ แค่รู้สึกว่าเออเรารู้สึกตื่นความเป็นพระเจ้าเอาความรู้สึกตื่นนั้นส่งให้เขา เพราะเขาจะรับรู้ด้วยความรู้สึก หรือไม่ก็เอ่ยปากบอกให้เธอ เธอเล่นบทละคร ของดำคุณใส ของดำความมืดเนี่ย เพลินไปแล้วนะ เนาะเป็นแสงด้วยกันเถอะนะกลับบ้านหมดเวลาละเทศนาให้เขาฟังเลย ก็ดี นะครับผม รักได้ก็รัก อยากเฉยๆก็เฉยๆ คือสุขแบบไหนก็ทำอย่างนั้น แค่นั้นแหละครับให้รู้สึกว่าเป็นสบายๆเนาะ คือแผ่แสงยังไงให้ได้โภคทรัพย์ ก็ รู้สึกเหมือนกับ อารมณ์คนที่เขาเป็นโรคเบาหวานนะ นะครับจนรู้สึกว่าไม่ต้องอยากหาย อยู่เป็นเพื่อนกับ เบาหวานไปเลย นะครับความอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งก็เหมือนกัน เมื่อยังรู้สึกว่าอยากร้องขอ อยากขอ คือการที่เราจะขอใครคือเรารู้สึกข้างในรู้สึกมันหวงเหวงอะหวงเหวงวงวง ดังนั้นข้างในมันขาดแคลนมันก็ดึงความขาดแคลน ตามจิตใต้สำนึก แผ่แสงยังไงให้รู้สึกว่ามีความมั่งคั่งร่ำรวยสมบูรณ์เอาแค่ว่าสมบูรณ์ก่อน ก็คือจนรู้สึกว่าช่วงแรกอาจจะมโนก่อนฝึกมโนให้รู้สึกเต็มอิ่ม นะครับแม้เงินในกระเป๋ามันจะอะไรต่างๆก็ช่างหัวมัน แน่นอนมันก็จะมี อ่าถ้าเรามีความรับผิดชอบกับหลายๆคนใช่ไหมมันก็จะวางใจค่อนข้างยาก นะฮะคือมันก็ทบแค่แค่แค่กาย แต่ใจเราถ้าเราใจเราลอยลำได้คือใจเราอิ่มอ่ะบริบูรณ์ อยู่แล้วสมบูรณ์อยู่แล้วให้รู้สึกเต็มอ่ะอันนี้ผมก็ฝึกมาทั้งชีวิตเหมือนกัน นะครับอยู่ตรงไหนมันพอดีล่ะ นะฮะว่างเปล่าหวงเหวงเกินไปก็ไม่ได้ โหยหามาไปก็ไม่ดี ก็ให้รู้สึกอิ่มอ่ะอิ่มของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันอ่ะรู้สึกพอพอเพียง การจะพอเพียงได้แล้วก็คือเผื่อแผ่ ดังนั้นยิ่งให้ยิ่งได้เมื่อเรารู้สึกขาดเงินแล้วก็บริจาคเงิน นะครับรู้สึกมี นะครับแต่ละเดือนแล้วก็มีเงินจำนวนหนึ่งไม่ไม่ต้องเยอะ ห้าสิบร้อยหนึ่งในแต่ละเดือนเอาเป็นเงินที่เงินทำทิ้งทำขว้างอ่ะ นะครับหรือห้าร้อยพันหนึ่ง ให้รู้สึกเงินนี้เป็นเงิน เล่นสนุก จ่ายแบบไม่ต้องคิด เมื่อเราจดจ่อว่าจ่ายนี้มันคุ้มค่าไหมมองแล้วมองอีกมองพลิกซ้ายพลิกขวา นะครับปริมาณความคุ้มค่าอันนั้นคือจิตใจที่มัน ขาดแคลนอยู่ คือความขาดแคลนกับความประหยัดมันไม่เหมือนกันนะ อย่างพ่อหลวงใช่ไหมครับพระเทพบอกพอเพียงของพ่อหลวงก็คือ ประหยัด <laughs> พระเทพสรุปง่ายๆ คือการประหยัดเนี่ยเรารู้สึกว่าเห็นคุณค่าของสิ่งของเรารัก เราอยากให้เขาใช้เขาอย่างเต็มที่ยาสีฟันของพ่อหลวงใช้จนเกลี้ยง เนาะนั่นคือการรู้สึกรักคุณค่าและเราก็ประหยัด ไม่ใช่ทนีทีเหนียว นะครับแม้เราจะมีเงินเป็นหลายแสนหลายล้าน เราก็กินอยู่เท่าเก่าแหละมันไม่ได้ฟุ่มเฟือยคนที่อยู่ในทางธรรมเนี่ยมันไม่ได้ฟุ่มเฟือยอะไรไปเกินจริงๆหรอก แต่บางทีเราจะติดความขาดแคลนข้างใน ที่มันย้ำอยู่ข้างในว่าอุ้ยปริมาณมันเยอะกว่าไหมซื้อของสิ่งนี้คือซื้อซื้อเลย นะครับให้รู้สึกว่าฝึกต้องฝึกใจให้มันรู้สึกว่าเป็นเศรษฐีเศรษฐีคือ ซื้อแบบง่ายๆในจำในเงินของฉันเนี่ยห้าร้อยพันหนึ่งของฉันเนี่ยในแต่ละเดือน ซื้อแบบซื้อความพึงพอใจอ่ะ ไม่ต้องสนใจราคาไม่ต้องสนใจอะไรแต่มันก็อยู่ในงบห้าร้อยพันหนึ่งเรียกว่าเงินทิ้ง เมื่อเราฝึกอย่างนี้ไปเรื่อยๆใช่ไหมครับผมความรู้สึกเต็มข้างในอยากจะให้ก็ให้อยากจะให้ขอทาน คือให้มันความเป็นความอะไรก็ได้ที่รู้สึกว่าฉัน อยากจะให้อยากจะทำอยากจะจ่ายอยากจะ อยากจะเล่น นะครับผมอันนี้เราก็คือค่อยๆฝึก ไปเรื่อยๆก็คือจับฝึกย้ำนั่นแหละลงจิตใต้สำนึก ฉะนั้น ถ้าเรารู้สึกยังร้องขอขออยู่ขอโภคทรัพย์อยู่แสดงว่าเราขาดแคลนโภคทรัพย์วันใดเราเราไม่ต้องรู้สึกอยากจะหายจากโรคเบาหวานวันใดเรารู้สึกว่าไม่อยากขอ นั่นแหละคือเต็มแล้วและความเต็มก็จะเข้ามาเอง เนาะส่วนรบกวนขั้นที่สาม นะครับ ข้อสาม ข้อที่สามนี้ไม่ทราบเหมือนกันนะ อ่า เวลาถามคำถามเวลาเดินทางไปไหนมีพลังงานลบ มักแสดงตัวตนออกมานะครับเราเองก็ถือคติน้ำบ่อไม่ยุ่งกับน้ำคลำเลยปล่อยผ่านจนถึงทุกวันนี้ก็ไม่อยากไปไหนเท่าไหร่เคสนี้ทำใจอย่างไรแผ่แสงอย่างไรไม่ให้เขาเกาะเราเมื่อเรา กำลังไม่พอ เห็นไหมเรากำลังไม่พอ นะครับ ก็เรารู้สึกว่าเราเป็นคนเรากลัวบุญหมดบุญ เรากลัวหมดแสงถ้าเราเป็นนางฟ้าเทวดา ใช่ไหมครับดังนั้นเริ่มแรกคือต้องรู้สึกว่าลึกๆฉันคือพระเจ้าจริงๆฉันคือพระพุทธะฉันฉันมีแสงของพระเจ้ามันใหญ่โตโอฬารที่ ไม่มีวันหมด แค่รู้สึกว่าไม่มีวันหมดเขาก็จะไม่หมด และเราก็เบิกบุญเบิกแสงจากพระเจ้าโดยตรงแผ่ให้เป็นกำลังก็ได้เอาไปเลย และอย่าลืมว่าเราให้ใครเราให้ตัวเองสัมภเวสีเปรตภูมิคือเราเอง ดังนั้นเมื่อเรายิ่งให้ จะถูกเทคืนกลับมาเจ็ดเท่าเราแผ่แสงไปให้แบบไม่ต้องหวังเลยอะ แผ่แสงเดินทางแผ่แสงทุกวันแผ่แสงกว้างไกลเท่าไหร่แสงนั้นกระทบเจ้าที่เจ้าทางกระทบสัมภเวสีกระทบเปรตภูมิอะไรก็ตาม เขาจะคืนแสงกลับคืนมาให้แม้แสงเขาจะน้อยก็ตามเขาจะคืนมาให้เจ็ดเท่า แล้วเมื่อเขาคืนเจ็ดเท่าเขาก็จะได้อีกเจ็ดเท่า เพราะเขาคือเราเองต้องเข้าใจตรงนี้เราบอกว่าอุ้ยน้ำบ่อไม่ไม่สนใจกับน้ำคลำนกหงส์ ไม่สนใจนกกระจอก แน่นอนมันเป็นจิตวิแห่งการแบ่งแยกของจิต มิติสามสี่ใช่ไหมล่ะ <coughs> แต่เมื่อเราแล้วว่าคือเราหลอมรวมกับเขาได้เพราะ เรารู้สึกว่าเราเป็นพระเจ้าจริงๆเราเป็นแสงจริงๆและเขาก็คือแสงเช่นกัน เรามองทะลุสัมภเวสีเปรตภูมิทุกอย่างคือพระเจ้าเช่นเดียวกับฉัน ดังนั้นเมื่อฉันปลดปล่อยเขาก็คือปลดปล่อยตัวเองได้เจ็ดเท่า และยิ่งแผ่แสงแบบทำทิ้งทำขว้าง ไม่ต้องสนใจในการรับเจ็ดเท่าอันนั้นเรียกว่ากงเต๋ออูเลี่ยง คือกุศลที่คทานับบอกไม่ได้มันจะกระจายไปไม่มีกฎกรอบดังนั้นยิ่งทวีคูณมหาศาลเพราะจิตเราใหญ่กว้างจนไร้กฎกรอบ ดังนั้นเหมือนกันนะครับผม มิติสามสี่สัมภเวสีเปรตภูมิอสุรกายทั้งหลายโปรดง่าย เพราะเรากำลังใหญ่ยิ่งใหญ่เราเป็นผู้นำเขาเราเป็นผู้โปรดเขา ดังนั้นเหมือนกับเรื่องนึงที่เคยเล่าให้ฟังคือ คนที่ถูกผีอำ ใช่ไหมครับโอ้ผีมาทับร่างจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรจริงหรือเกิดจากเรากินเยอะหรือเกิดจากมโนหรือจากอะไรก็ตามก็ช่างเถอะ สำคัญคือผีอำมา แล้วเราก็สวดมนต์แผ่เมตตา นะกำแพงแก้วเจ็ดชั้นจุดประสงค์ที่เราสวดมนต์แผ่เมตตานั้นเพื่ออะไรเราเพื่อไล่เขา ปฏิเสธเขาเธอน่ารังเกียจ นะคือสวดมนต์เพื่อไล่เขาเราไม่ได้รักเขาจริงๆจะถ้าวันใดรักเขาจริงๆได้ไหมโอ้เธอน่าสงสารนะใจเขาใจเราอะถ้าเราไปเป็นสัมภเวสีและมันเป็นเช่นนั้นคือเราสลับกันเล่นบท ตอนที่เราเป็นสัมภเวสีมาขอส่วนบุญเรารู้สึกยังไงโอ้ยเธอเต็มทองเต็มตัวเลยแต่เธอขี้เหนียวอะเหมือนเด็กขอทานอินเดียวิ่งมาขอเงิน แล้วเธอก็ปฏิเสธไม่เอาเงินทองเต็มตัวเลยแต่แต่เธอมองไม่เห็นเขา แล้วยิ่งเรามองเห็นเขาหรือสัมผัสเขาได้เขามาขอส่วนบุญเอาปัดมือทิ้งมันรู้สึกยังไงล่ะ นั่นแหละแทนที่เขาจะหนุนส่งไกลที่เป็นเขาหมั่นไส้เอาขึ้นมานะครับดังนั้นหมั่นไส้หลายๆคนเขาไม่มีกำลังหรอกแต่หมั่นไส้หลายๆคนมันก็เป็นกำลังใจพลังงานลบ มากเหมือนกัน ดังนั้นเหมือนกันนะครับ รักเขาได้ไหม โอ้ถ้าเขาไม่เคยมีใครรักเลยอ่ะของดำคุณไสยหรือ ผีอำสัมภเวสีต่างๆไม่มีใครรักเขาเลยมีแต่คนเขากลัวเขาเกลียดเขาขยะแขยงเขาปฏิเสธเขาสวดมนต์ไล่เขาเหมือนหมูเหมือนหมา เขาไร้ค่ามากเลยเรารักเขาได้ไหมเมื่อเรารักเขาจริงๆอ่ะ ไม่ได้แผ่สวดมนต์เพื่อไล่อ่ะ คือปรารถนาจริงๆว่าเออฉันรักเขาจริงๆนั่นแหละเป็นการหลอมรวมใจเขาใจเรา และสัมภเวสีน้อยใหญ่ที่เราแผ่แสงไปเนี่ยแทนที่เขา จะทำลายเราเขายิ่งหนุนส่งเรา ใช่ไหมล่ะโอ้นี่เขาเขาจะโดน โดนสิ่งไม่ดีอยู่ข้างหน้าโอ้เขาเคยฉันเคยได้บุญจากเขาฉันเคยได้แสงเขาฉันช่วยเขาดีกว่า ดังนั้นอย่าไปบอกว่าโอ้ฉันเป็นน้ำคลองเขาเป็นน้ำครำ น้ำทุกน้ำก็คือมีน้ำ เหมือนกัน ไม่ว่าจะน้ำเป๊ปซี่น้ำโคลาน้ำหวาน น้ำกาแฟ ลึกๆก็คือน้ำมีจิตธาตุแท้ของพระเจ้าเช่นกันดังนั้นลงลึกถึงตรงนั้นให้ได้ และเราจะกลายเป็นเพื่อนเป็นมิตร โอบรักเขาอย่างจริงใจ และเขาก็จะให้คุณมันเหมือนกับ เราต้องเดินผ่านซอยหมาข้างบ้าน นะ ที่หมาดุ หมาดุข้างบ้านทำไงล่ะ นะหมาดุข้างบ้านเราต้องเลี่ยงเขาไหมเราต้องปฏิเสธเขาเขาก็เห่าอยู่เราก็เดินเลี่ยงๆเขาแล้วเราต้องเดินผ่านซอยนี้ทุกวันเราต้องเลี่ยงทุกวันไหมล่ะ ก็แค่เอาซื้อขนมมาให้เขาเดินไปเอาโยนขนมให้เขาหมากินขนมปั๊บแทนที่เขาจะเห่าต่อไปเขาก็กลายเป็นผู้ปกป้องเราเลย มันง่ายกว่าไหมล่ะ ดังนั้นเหมือนกันนะครับวันใดเป็น เพื่อนกับมาเฟียขาใหญ่ นะครับเป็นเพื่อนกับเจ้าที่เป็นเพื่อนกับสัมภเวสีเป็นเพื่อนกับทุกจิตวิญญาณ แทนที่นักเลง จะอันธพาลใส่เราเขาก็กลายเป็นผู้ปกป้องคุ้มครองเราไปโดยปริยายเลย ดีไหมครับผมเนาะ ครับผมไม่รู้ตอบคำถามได้กี่ข้อแล้วมีสามหัวข้อ นะครับผม อ่า เราควรวางใจอย่างไรเมื่อเป็นพลังงานมวลรวมของหมู่บ้านที่โดนคุณไสยมนต์ดำหรือหลงเชื่อพลังงานลบๆทำให้ทั้งหมู่บ้านมีพลังลบเต็มไปหมดขอบคุณค่ะ หมู่บ้านโดยพลังงานลบก็ช่างหมู่บ้านเหอะ สำคัญคือเรา เพียงเรายกจิตไม่ต้องไปเปลี่ยนแปลงในหมู่บ้านทั้งนั้นแหละ ยกจิตขึ้นมายกจิตไร้ความกลัวยกจิตไร้ความกังวลยกจิตขึ้นมา เป็นแสงสว่างให้ทั้งหมู่บ้านเลยก็ได้ คือเมื่อเราเชื่อว่าหมู่บ้านมีของดำคุณไสยเขาจะเป็นตามปากเรา ก็เหมือนกับคุณพ่อของ พี่พาหรือคุณคุณคุณตุ๊กพี่ตุ๊กไม่รู้ ที่แต่ก่อนเขาเป็นหมอธรรม ตอนที่คุณพ่อมีชีวิตอยู่ทุกคนก็เป็นโรคภัยไข้เจ็บสัมภเวสีหรือของดำคุณไสยมาก็ต้องเป็นผู้แก้ของดำคุณไสย ทำมาทั้งชีวิต นะครับสุดท้ายวันนั้นพ่อเขาจากไปละ มันก็อยู่ที่แปลกก็คือของดำคุณไสยทั้งหมู่บ้านก็หายไปด้วย เพราะคุณพ่อเขาลงมาเล่นบทของดำก็คือเป็นเป็นเอ่อเขาเรียก หมอครู แก้คุณไสยมนต์ดำเห็นไหมบทของเขาคือมาเพื่อแก้แก้มนต์ดำ และเมื่อเขาไปแล้ว จากไปแล้วมนต์ดำก็ ก็ไม่ต้องมีบทเล่นเพราะไม่มีใครเชื่อ ยิ่งวัยรุ่นเดี๋ยวนี้ไม่เชื่อ ของดำคุณไสยก็ทำอะไรไม่ได้ ดังนั้นเหมือนกันเมื่อพ่อจากไปของดำคุณไสยที่เคยมีทั้งหมู่บ้านก็หายตามพ่อไปด้วย ดังนั้นเราเชื่ออะไรล่ะ เมื่อเราเชื่อลงจิตใต้สำนึกว่าบ้านมีของดำคุณไสย เราเจอแต่สิ่งของไม่ดีเราเจอสิ่งนู่นสิ่งนี่มันเป็นสิ่งลบๆทั้งนั้นเลยเพราะใจเราทะลบ จิตใต้สำนึกก็เลยสร้างสรรค์ดึงบทละครแห่งความลบๆนั้นมาหาเรา วันใดเราไม่สนใจไม่ให้ค่าไม่ยีหลาหรือรู้สึกว่าไม่มีผลอะไรกับเราเราเป็นผู้ให้เราไม่ได้เป็นผู้ไปตกเป็นเหยื่อ สิ่งของต่างๆความเชื่อทั้งหลายเปลี่ยนมุมมองใหม่เปลี่ยนความเชื่อใหม่ ทั้งบ้าน สังคมหมู่บ้านก็จะเปลี่ยนตามจิตเราเพราะอย่าลืมว่าโลกนี้บทนี้เราใหญ่ที่สุด ดังนั้น เหตุการณ์สถานที่ผู้คนต่างๆมากมายมันไม่เกี่ยวกับใครข้างนอกมันเกี่ยวที่ว่าเรา มุ่งเป้าไปที่ใด นะครับเมื่อเราเชื่อคือเสกดังนั้นเราเชื่อใหม่เสกใหม่ได้ ฉันสว่าง ทั้งกลางวันกลางคืนทั้งยามหลับยามตื่นฉันทรงพลังเอาสิฉันรักทุกคนสัมภเวสีเปรตภูมิรักหมดเลยดังนั้น อะไรอะไรก็ก็งดงามอ่ะ นะครับลงใจถึงขนาดนี้ได้มันก็จะวางใจเลยไม่มีสิ่งใดที่ตกเป็นเหยื่ออีกต่อไปเพราะมันเป็นข้อสอบมันเป็นบทเล่นเราก้าวข้ามข้อสอบผ่านข้อสอบจากจิตใจที่เราที่วางใจไร้กังวลไปเลยครับขอบคุณครับ
ในโลกที่วุ่นวายสับสน แสงแห่งรักส่องนำทาง ฉัน จิตหนึ่งเดียวกับสรรพสิ่ง เมตตาหลั่งไหลไม่สิ้นสุด I am God, I am love, I am light เชื่อมโยงทุกชีวิตไว้ด้วยกัน ด้วยจิตใจ ที่สูงส่ง นำพาโลกไปสู่สันติสุข ในอ้อมกอดแห่งความรัก เราเป็นหนึ่งเดียวกัน ไม่แบ่งแยกไม่ตัดสิน เพียงแค่รักและเข้าใจ I am God, I am love, I am light เชื่อมโยงทุกชีวิตไว้ด้วยกัน ด้วยจิตใจ ที่สูงส่ง นำพาโลกไปสู่สันติสุข มีแค่จิตหนึ่งเดียว เมตตาต่อสรรพสัตว์ รักคือพลังที่ยิ่งใหญ่ เปลี่ยนแปลงโลกได้ I am God, I am love, I am light เชื่อมโยงทุกชีวิตไว้ด้วยกัน ด้วยจิตใจ ที่สูงส่ง นำพาโลกไปสู่สันติสุข I am love, I am love, I am light เชื่อมโยงทุกชีวิตไว้ด้วยกัน ด้วยจิตใจ ที่สูงส่ง นำพาโลกไปสู่สันติสุข